ส่วนงานวิ่งอีกงานหนึ่งนะคะที่ผ่านพ้นไปแล้วเช่นเดียวกันเป็นงานวิ่งที่ชิลจริงๆแล้วก็วิ่งท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามริมหาดสมิลาก็คือคู่รักนักวิ่งกว่า สองพัน คนนะคะที่ไปร่วมงานหาดทิพย์แฟนรันปี ห้า บนชายหาดสมิลาสงขลาค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นโดยบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนค่ะที่ได้มีการจัดงานหาดทิพย์แฟนรันปี ห้า ปีนี้จัดขึ้นภายใต้ธีมงานวัดโมเดิร์นสุดมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งค่ะโดยมีท่านพ่อเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะไปเป็นประธานในการเปิดงานซึ่งบรรยากาศภายในงานอย่างที่เห็นค่ะว่าเต็มไปด้วยความสนุกสนานและก็สีสันของบรรดานักวิ่งที่สวมใส่เสื้อสีสันสดใสโดยกิจกรรมภายในงานก่อนที่จะมีการเริ่มวิ่งนะคะก็มีการทำกิจกรรมเรียกว่ากระตุ้นนะคะเรื่องของการออกกำลังกายเช่นการเต้นแอโรบิกเกมงานวัดงานแสดงดนตรีแล้วก็จุดภาพถ่ายสวยๆอย่างที่บอกปีนี้นะคะมีนักวิ่งสมัครเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยถึงแม้เขาจะรับกันเพียงแค่ สองพัน คนแต่ว่าปรากฏว่าทะลุ สองพัน ค่ะเพราะว่ามีความสนใจจากประชาชนนะคะสมัครเข้าร่วมวิ่งเป็นจำนวนมากสำหรับระยะทางการวิ่งนะคะก็คือ สามจุดห้า กิโลเมตรค่ะวิ่งกันท่ามกลางบรรยากาศยามเย็นของชายหาดสมิลาจังหวัดสงขลาอย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะ ทีนี้รายได้ทั้งหมดนะคะจากค่าสมัครของนักวิ่งกว่า สองพัน คนค่ะเขาจะถูกนำไปมอบให้กับศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลบางกล่ำโดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะเพื่อใช้ในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และไปฟื้นฟูนะคะศูนย์ผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและก็ทางหัดที่บอกว่าปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วค่ะที่เขาจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกันออกกำลังกายดูแลตัวเองแล้วที่สำคัญก็คือยังได้ร่วมกันทำบุญอีกด้วยซึ่งที่ผ่านมานะคะในแต่ละปีก็ได้มีการนำเงินรายได้ไปช่วยเหลือโรงพยาบาลต่างๆในภาคใต้มาแล้วกว่าเป็นเงินกว่า สี่จุดห้า ล้านบาทค่ะ ซึ่งนอกจากกิจกรรมวิ่งแล้วนะคะไฮไลท์ปีนี้ก็ยังมีความพิเศษก็คือการจัดกิจกรรมไข่ทองคำจำนวน สามร้อย ใบค่ะที่ทางคณะทำงานเขานำไปซ่อนตามจุดกลับตัวต่างๆให้นักวิ่งแต่ละคนช่วยกันค้นหาเพื่อนำไปแลกของรางวัลสุดพิเศษรวมถึงรางวัลใหญ่จากผู้สนับสนุนอย่างเช่นตั๋วเครื่องบินไปกลับที่พักระดับ ห้า ดาวแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะบรรยากาศเรียกว่าสนุกสนานครื้นเครงกันมากๆปีนี้นะคะสำหรับใครที่พลาดกิจกรรมดีๆแบบปีนี้นะคะก็ติดตามได้ค่ะว่าปีหน้าเขาจะจัดกันในช่วงวันไหนอย่างไรนะคะหรือว่าจะติดตามเพจ Facebook หาดทิพย์แฟนรันเพื่อจะได้ร่วมกิจกรรมและก็ยังได้ร่วมกันทำบุญทุกๆปีแบบนี้อีกค่ะ